Good morning, ladies and gentlemen. It is my pleasure to welcome everyone to the Teachers' Performance Evaluation Round four of Acting Sub-Lieutenant ปาฏิหาริย์เกิดสว่าง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่มาร่วมประเมินในวันนี้ครับ ข้าพเจ้าว่าที่ร้อยตรีปาฏิหารย์เกิดสว่าง เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ หกร้อยแปดสิบสอง หมู่ หนึ่ง ตำบลป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านวาวี กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สาขาวิชาเอกภาษาอังกฤษ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Education Background ประวัติการศึกษา มัธยมศึกษา โรงเรียนจักรคำคณาทร จังหวัดลำพูน ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยพะเยา วิชาทหารชั้นปีที่ ห้า หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
คำที่หนึ่งคำว่า run run อันไหนก่อนที่ไหนก่อนผู้หญิงก่อน
Work Experience ประวัติการทำงาน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบหก จังหวัดลำพูน
สีม่วงขาวดูเด่นเป็นสง่า กิริยามารยาทก็งามสม เสียสละสามัคคีมีนิยม ใครชื่นชมว่าวาวีมีน้ำใจ
ข้าพเจ้าว่าที่ร้อยตรีปาฏิหาริย์เกิดสว่าง ตำแหน่งครูผู้ช่วย ปฏิบัติการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สี่ โรงเรียนบ้านวาวี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง ยึดหลักการปฏิบัติตนแก่ศิษย์โดยให้คำปรึกษาแก่นักเรียนโดยเท่าเทียมกัน เมื่อนักเรียนมีปัญหาด้านการเรียน สามารถขอคำแนะนำได้ตลอดเวลา รับผิดชอบต่อการสอน สอนนักเรียนให้สามารถมีความรู้ ความสามารถ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยสรรหากระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้และมีความรู้ดี ทักษะเยี่ยม เปี่ยมด้วยคุณธรรม จริยธรรมที่พึงประสงค์ ใช้ความรักความเมตตาในการสอนเสมอ ยึดหลักความเท่าเทียม และความเสมอภาคของผู้เรียนทุกคน ติดต่อกับผู้ปกครองในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียนจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษ และการบริหารงานของสถานศึกษา Hello and welcome to the Hot News. The teacher who is responsible to evaluation department of Ban Wawi School, acting Sub-Lieutenant Patihan Kesawang, has operated so many evaluation elements of school, midterm and final examination, smart school and smart classroom assessment, national test, reading test, ordinary national educational test, pre-ordinary national educational test, and Thai literacy test. I have some strong work experience that will help me with this job if I am successful. I worked for a year as a teacher in Ban Wawi School that helped me to get confidence in talking to the public and also showed me that this is a job where I will need to work hard. นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังได้รับโอกาสให้ดำเนินโครงการกินข้าวหมดถาดทานอาหารอย่างรู้ค่า เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนตักอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของตนเอง ปลูกฝังให้นักเรียนเกิดความตระหนักถึงคุณค่าของอาหารที่เหลือแล้วทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการรับประทานอาหารและในชีวิตประจำวัน การปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้า แสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการและข้าราชการครู รวมทั้งได้ปฏิบัติตนตามกฎหมาย คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญ เข้าร่วม เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ ต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม จรรยาบรรณวิชาชีพครู พัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ สนใจ ติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทยและนานาชาติในปัจจุบัน ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ชุมชน ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของนักเรียน ทำงานกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคี ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ นำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียนและโรงเรียน รวมทั้งยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น และการดำรงชีวิตของตนเอง จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน สร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน รู้จักให้อภัย เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ จัดกิจกรรมส่งเสริม ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน รวมทั้งทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ปกป้องมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่เสื่อมเสีย รวมทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมใฝ่รู้ ค้นหาสร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม การปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน รวมทั้งคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน รวมทั้งอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม และมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีหลักการทำงานเป็นทีม และการพัฒนาทีมงานโดยให้ความร่วมมือเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับงานฝ่ายต่างๆในโรงเรียน มีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม
Our most respected teachers, I am ปาฏิหาริย์ เกิดสว่าง from Lamphun. First of all, I would like to thank you for giving me a great opportunity to
และการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ Education is the movement from the darkness to light. Thank you for watching, everyone. I'm ปาฏิหารย์ เกิดสว่าง Please take care of yourself and each other. Goodbye.